290 290 320 310อันนี้คือผมบูทนะ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน FiveM เมือง STARTOWN นะครับ เป็นเมืองของพี่ตาแล้วก็พี่มาลี เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิว TRAX ให้ดูนะครับ patch ล่าสุดเลย เขาปรับมาหลายรอบมาก แต่รอบนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น TRAX ที่ ขับสนุกแล้วก็แรงที่สุดเท่าที่ปรับมาละเนาะขับโคตรมัน ครับ ผมอยู่แก๊งไกกินังนะครับ IC ชื่อบราว โจเทนฮาม เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า TRAX คันนี้ในร้านค้ามันราคาเท่าไหร่ แล้วก็แต่งทั้งหมดมันจะราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวบวกลบให้ดู อันนี้ผมแต่งเต็มหมดแล้วนะ แล้วก็ด้านนอกแต่งแค่ สปอยเลอร์ล้อเดิมนะครับ ไม่ได้ใส่คาร์บอนไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เวลา ใส่กับไม่ใส่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า พุ่งจัดพุ่งจัด TRAX นี้เป็นรถร้านค้านะครับ ในเมืองนี้ ใน STARTOWN TRAX มันเป็นรถร้านค้านะเดี๋ยวผมซื้อกล่องซ่อมก่อน เดี๋ยวผมซื้อกล่องซ่อม หนึ่งอัน ชำระด้วยบัตร จริงๆก็อยากจะ จริงๆอยากเปลี่ยนสปอยเลอร์เหมือนกันนะแต่มันก็แพงอยู่ เดี๋ยวไปลองขับเส้นไฮเวย์ออกนอกเมือง นะครับ ผมจะไม่ พยายามไม่ boost ไม่อะไรเลยนะครับแบบขับแบบ ปกติเลย นะครับเนี่ยอันนี้ถ้า boost มันก็จะ300ใช่ไหมเมื่อกี้ขึ้น300เนี่ย300นี่ผม boost นะ มันก็จะประมาณนั้นแหละ อุ้ย โอเค สังเกตเกียร์นะครับเกียร์แม่งขึ้นไวมากปรับ patch ใหม่มาเกียร์ขึ้นไวมากรถมันก็จะพุ่งๆแบบขับสนุกอะ ไปเลยแล้วกัน แล้วขึ้นเกียร์4เกียร์5ผมไม่ได้ boost นะผมไม่ได้เบรก boost นะกดแบบ กดเร่งอย่างเดียวเลย220มันจะอยู่ประมาณนี้แหละครับเวลาเด้งเนินมันก็จะไปเนี่ย260 TRAX มันเป็นรถแบบเด้งเนินอะ270เห็นป่ะ280เวลามันเด้งเนินอะ290เกือบ300เกียร์มันจะตันอยู่เกียร์7นะครับ ปั๊บเด้งเนินอีก287อะเมื่อกี้เห็นป่ะ เนี่ย จะประมาณนี้นะครับพอถึงทางเรียบๆมันจะลดมาเหลือประมาณ220 25เนี่ยประมาณนี้แหละ อะไรวะนี่ ดูเส้นกลับเข้าเมือง เส้นกลับเข้าเมืองมันไม่ค่อยมีเนินอ่ะ มันจะอยู่ประมาณ200กว่า220เห็นป่ะ210ปึ๊บ เด้งเนินทีนึงอ้าวไม่เด้ง นี่แหละคอยดูนะ ปึ๊บเห็นป่ะ220ขึ้นเนินก็250 260 เห็นปะ นี่ แรงครับแรงครับ TRAX แรงที่สุดละเป็นรถที่แรงที่สุดในร้านค้า นะ280นี่ถ้าไม่ boost นะเมื่อกี้ผม boost ไป300อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปขับ เส้น boost ดีกว่า ถ้าไม่นับรถประมูลนะครับถ้าไม่นับรถประมูลอะ TRAX มันเป็นรถที่
ได้ครับเอ้ยเดี๋ยว
แรงสุดละผมออกก่อน
ไปขายจุดติด
เดี๋ยวเราลองมา ขับเส้น boost ดูผมจะขับ2รอบนะครับขับแบบ ไม่ boost กับขับแบบ boost ดูไปเลย รอบแรกแบบไม่ boost นะดูดิมันจะเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้สังเกตเหมือนกันว่ะ250 270 280 280ครับไม่แตะ290เลย ไม่แตะ290เลย เนี่ย270ไม่แตะ290เลย เส้นกลับ260 270ไม่แตะ290เลยครับ ดูดิ เห็นปะทำไงก็ไม่แตะ290รอบนี้ผมจะลองพยายามบูทดูนะ ผมก็บูทไม่ค่อยติดเหมือนกันว่ะ290 290 320 310อันนี้คือผมบูทนะ มันบูทข้างหน้าได้อีกทีนึง โอ้บูทไม่ติด <laughs> บูทไม่ติด นั่นแหละ320ผมเคยไปได้304อยู่นะ ถ้าบูทติดหลายๆเนินนะแต่เมื่อกี้มันบูทไม่ติดอะดิ เรามาดูเส้นกลับกัน280เนินนี้บูทไม่ได้เพราะไม่ เนินนี้บูทได้อยู่ ไม่ได้ไม่ติด ไม่ติด280บูทไม่ค่อยติดครับนั่นแหละ เนาะ อีกเส้นหนึ่ง ไม่ต้องหรอกมั้ง ก็จะประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าเส้นบูทส่วนใหญ่คนก็จะ บูทกันเส้นนั่นแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าในร้านค้าแท็กมันจะเหลือราคาเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดก่อนหน้านี้มัน ไม่รู้ว่ะ ไปดูดีกว่าเอาชัวร์ ไหนดูซิ แท็กน่าจะอยู่โหมดซูเปอร์อันสุดท้าย นี่ครับ 4.1 ล้านเองเหรอ อ๋อนะครับ4 ล้าน 1ราคาเดิมเลยนะครับ4 ล้าน 1เปลี่ยนสีเป็นสีขาว โคตรสวยแท็กสีขาว4 ล้าน 1นะครับน่าจะแพงที่สุดในร้านค้าละแท็ก4 ล้าน 1ลองลงมาก็น่าจะเป็นนี่ C8 ลองลงมาก็เป็น C8 เดี๋ยวผมว่างๆเอามารีวิวให้ดูนะครับ ว่างๆเอามารีวิวให้ดูเพราะว่าคนในแก๊งก็มีอยู่ C8 ก็พอๆกับแท็กเลยนะผมรู้สึกว่าขับแท็กมันกว่าว่ะ ผมรู้สึกว่าขับแท็กมันกว่า เดี๋ยวไปดูในร้านค้ากันว่า <laughs> มันแต่งประมาณเท่าไหร่ ไปดูที่อู่ดีกว่าว่าแต่งมันประมาณเท่าไหร่นี่ก็คือ ผมแต่งหมดทุกอย่างเลยนะนี่ มา ปั๊บเขาให้ อันนี้อย่างแรกนะครับเครื่องอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องคิดเลขเลยแล้วกัน นี่ เครื่อง โอ้โหไม่รู้ราคาไหวเฮ้ยเอ้ย แต่น่าจะโอ้โห <laughs> ดูไม่ได้ดิ ผมดูว่ามันจะมีราคาบอก แต่แต่งเต็มมันประมาณ7 ล้านอ่ะ4 ล้าน 1แต่งเต็มประมาณ3 ล้านครับเพราะอันนี้600,000แล้วอ่ะอันนี้น่าจะประมาณ800,000กว่า8อ่ะเราลองตีกลมๆสักเนี่ยเห็นป่ะมันขึ้นทีละแสน2 แสนเลยเห็นป่ะ ผมตีสัก800,000แล้วกัน800,000บวก เบรกอุ้ยเบรกผมไม่ได้ใส่เบรกเหรอวะ นึกว่าแต่งเต็ม เบรก550,000บวก55 550,000อ่ะ นู้นใส่เบรกแล้วเนี่ย เกียร์สัก400,000แล้วกัน400,000เกาะนี่ใส่เต็มเลยเกาะ600,000อ่ะ เกาะ600,000แล้วก็เทอร์โบนี่น่าจะ800,000นะถ้าผมจำไม่ผิด 800,000เท่าไหร่เนี่ย 3.1 M 3.1 M นะครับบวก4 ล้าน 1เมื่อกี้ เนี่ยปะมันจะประมาณ7ล้านกว่า มันจะประมาณ7ล้านกว่านะครับถ้าแต่งเต็มอะ แต่ว่าถ้าคนมันขายกันมือสองมันจะขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ 6M 6.2M อะก็คือลดมา M หนึ่ง ลดมา M หนึ่งประมาณนั้นของผมใส่สปอยเลอร์ด้วย ถ้าใส่สปอยเลอร์ body part สปอยเลอร์ เนี่ยสปอยเลอร์มันเท่าไหร่203,000บวก203,000 7 ล้าน 4แค่นี้นะครับใครที่อยากแต่งแบบภายนอกท่อ มีท่อหลายอย่างแต่ท่อทุกอย่าง200,000หมด ท่อมีหลายแบบอะแต่ผมเอาท่อแบบแรกอะเท่สุดละ ท่ออีก200,000นะใครจะแต่งอีกก็200,000อะ7 ล้าน 6อะ <laughs> 7 ล้าน 7อะ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรที่แต่งได้เลยแต่งไปก็ไม่รู้ทำอะไร เนี่ยพวก front bumper เนี่ย ผมไม่ได้แต่งนะครับ ด้านหลังก็ไม่ได้แต่ง ด้านหลังเมืองนี้จริงๆมันมีของแต่งนะแท็กอะแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเมืองนี้ไม่มีเขาน่าจะเอาออก มาด้านข้างไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้ใส่อะไรเลย7 ล้าน 7นะครับ ถ้าแต่งสี หลักอะ 4,000 นะครับเนี่ยสีข้างหน้า 4,000 แต่ถ้าสีหลักสีที่มันเยอะที่สุด 20,000 เห็นปะ 20,000 นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบสีด้านสีอะไรเงี้ย 200,000 20,000 เหมือนกันวะอ่ะไหนวะข้างก่อนเห็น 200,000 อยู่นี่ไง 100,000 เนี่ยถ้าจะเอาแบบสีด้านสีแบบสะท้อนแสงอะไรเงี้ย ดูดิเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้ครับ แท็กเมืองนี้ ขับมันอยู่อุ้ยมันมีสติกเกอร์ด้วยใช่ผมว่าผมจะใส่สติกเกอร์อยู่เท่าไหร่วะโอ้โหสติกเกอร์ 300,000 What the fuck สติกเกอร์ 300,000 เลยเหรอ เชี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย What the fuck ลายนี้เท่ดีเนี่ย แต่น่าจะซ้ำกับคนอื่นมันเปลี่ยนสีไม่ได้อ่ะสีลายสติกเกอร์ โหถ้าเปลี่ยนได้นี่เฟี้ยวเลยอันนี้สวยสุดละสำหรับผมอะจัง เดี๋ยว quick fix อันนี้ก็เท่ดีว่ะ วันนี้ครับใครที่มาเล่นเมืองนี้ก็ <laughs> เก็บตังค์ดูแล้วกันนะ7 ล้าน แต่จริงไม่หาซื้อมือสองเลยอ่ะ คนมันขายกัน6 ล้าน6 ล้านบาง5 ล้าน 8ก็มีนะ5 ล้านกว่าๆก็มี แต่นานๆทีมา นี่ผมใส่สปอยเลอร์คาร์บอนเล็กนะครับจริงๆผมอยากใส่แบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยเท่ดีแต่มีคนห้ามผมไว้นะครับเขาบอกมีคนบอกว่าไอ้นั่นอะใส่แล้วมันเลี้ยวดีกว่า แต่เวลาผมขับมันก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันนะ ฮัลโหลพี่ อันนี้รถพี่ป่ะนี่ฮัลโหลอยู่ไหมครับ
ว่า
ผมยืมรถหน่อยดิ อ่ะเดี๋ยวไปลองให้ดูนะครับสปอยเลอร์แต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ต่างกันนะ เนี่ยแต่สปอยเลอร์นี้มันดูใหญ่แบบมันบังวิสัยทัศน์อะเพราะว่าผมชิมสปอยเลอร์เล็กไง เจเนี่ยสปอยเลอร์เล็ก แต่ความเร็วก็เท่ากันเลยนะ ไม่ได้มีผลกับความเร็วเลยสปอยเลอร์ เหมือนอยู่ที่ว่าเราชอบมันไหนอะ เลย330อะ boost อะ แต่มันรู้สึกเลี้ยวแข็งๆรู้เปล่าวะ <laughs> แต่มันรู้สึกเลี้ยวแข็งๆจริงๆว่ะ ไม่คิดไปเองวะ แต่มันเท่นะสปอยเลอร์เนี่ยมองด้านหลังแล้วมันแบบเท่อะ ไหนลองใหม่ดิ เออว่ะ มันอาจจะเลี้ยวดีกว่านิดนึงก็ได้นะ แบบนิดเดียวอ่ะ หรือเปล่าวะ ผมว่ามันเลี้ยวดีกว่าวะ ผมว่ามันเลี้ยวดีกว่าวะสปอยเลอร์เนี่ย อันนั้นมันหรือว่ามันเป็นที่ภาพวะ เลย ผมว่าอันนี้ดีกว่าวะ หรือคิดไปเองวะ <laughs> ช่างมันใครมีแท็กใครที่ดูคลิปก็ ไปลองแบบขับดูแล้วกันแต่ผมว่าก็ต่างกันนะความรู้สึกผมว่าต่างกันนะ อาจจะเป็นเพราะต่างที่ภาพก็ได้พออันนี้มันเล็กไงเราเลี้ยวเราแบบเราเห็นว่ามันเลี้ยวแต่พออันนี้มันใหญ่ปุ๊บมัน แปลกๆอ่ะมันก็เลยคิดว่ามันเลี้ยวไม่ค่อยดีผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า ประมาณนี้ครับแท็ก เดี๋ยวไว้จะมาลอง 48ให้ดู เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย